ลองคิดดูนะคะ ของบางอย่างในหมู่บ้านเล็กๆของไทย ผืนผ้าไหมที่มีลายสืบต่อกันมากกว่า 150 ปี หรือเกลือสินเธาว์ที่เคยมีค่าพอๆกับทองคำในอดีต
หรือว่ากระดาษที่ทำจากเปลือกต้นปอที่บ้านต้นเปา ของเราเนี้ยเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ความสวยนะ แต่ว่ามันยังมีเรื่องราว มีราก มีจิตวิญญาณ เพราะว่ามันคือของแรของโลกค่ะ
แปลกไหมคะว่า character ขนาดนี้เนี่ยกลับยังไม่ปังในตลาดโลก และอยู่แค่ในหมู่บ้านถนนคนเดิน ไม่ได้อยู่บนชั้นวางของระดับโลกค่ะ
เพราะว่าในขณะที่ของชุมชนหลายแบรนด์ในโลกนะคะ อย่างชามอาริตะนะคะ น้ำมันอาร์แกน หรือว่าผ้าปักเทนันโกนะคะ กลับกลายไปเป็นสินค้าระดับนานาชาติที่มีมูลค่ามหาศาล และก็ยังได้รับการยอมรับในเชิงวัฒนธรรมด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะมาพาทุกๆคนนะคะ ไปดูตัวอย่างของแบรนด์ดังระดับโลกที่มาจากสินค้าชุมชนนะคะ สามารถติดตามเรื่องราวนี้ได้ใน Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้
สามารถรับชมได้ทาง YouTube PTTPLC ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ